ข้าวก้นบาตรของหลวงปู่ศิลาสิริจันโทนะครับ อนุโมทนาบุญกับทุกท่าน
นะครับ
เป็นสิริมงคลอย่างแท้จริงนะครับสำหรับท่านที่มาทำบุญที่วัดพระธาตุหมื่นหินในวันนี้
สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวภูไทพาเลาะครับผม ครับวันนี้ก็เป็นอีกวันนะฮะได้มีโอกาสมาที่วัดพระธาตุหมื่นหินหลวงปู่ศิลาสิริจันโท ที่อำเภอเขาวงจังหวัดกาฬสินธุ์นะฮะวันนี้เป็นวันอาทิตย์นะครับผมวันอาทิตย์ที่ 29 กันยายน 2567 ปลายเดือนครับผม วันนี้ก็แดดครับแดดร้อนมากครับ แดดจ้าเลย วันนี้เป็นวันอาทิตย์นะฮะวันหยุดดูครับ ว่าบรรยากาศเป็นยังไงญาติโยมสาธุชนเยอะอยู่นะฮะดูครับผมทางโน้นแล้วก็ทางจุดนี้นะฮะจุดนี้เป็นที่เช่าบูชาวัตถุมงคลนะครับผมก็เยอะตรงจุดโน้นจะเป็นที่บูชาดอกไม้นะครับไม่ใช่เช่าบูชาดอกไม้ธูปเทียนนะไปไหว้องค์พระธาตุแล้วก็หลวงปู่รูปเหมือนหลวงปู่หน้าองค์พระธาตุนะตรงนั้นนะครับผมแดดร้อนนะครับวันนี้แดดดูครับแดดร้อนมากครับดูท้องฟ้าครับโน่นท้องฟ้าแจ่มใสมากแต่ก็ร้อนครับเดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปดูด้านในกันนะครับผมว่าจะเป็นยังไงนะนี่คือจุดเช่าวัตถุมงคลวัดพระธาตุหมื่นหินนะครับโน่ครับเช่าวัตถุมงคลก็เยอะอยู่นะเยอะพอสมควรครับผมนี่นะครับรายการ นี่คือราคาของ เช่านะเช่าวัตถุมงคลราคาก็ตามนี้เลยฮะ ก็เยอะอยู่นะครับผม นี่ครับผม ก็มีหลากหลายนะฮะเลือกเอามีทั้งกำไลกำไลก็มีหลายแบบนะปี่เซียะกำไลตาเสือ เนี่ย ญาติโยมสาธุชนก็ เยอะอยู่ นะครับทางด้านโน้นก็จะเป็น บริจาคค่าห่อศพหรือว่าโลงศพ ทางโน้นนะ ทางด้านนี้ นะฮะก็จะเป็น จุดที่ ปิดทอง ลูกนิมิตนะ ดูครับผม ครับนี่คือองค์พระธาตุหมื่นหินนะครับ ในวัน อาทิตย์ที่ 29 กันยายน 2567 นะ ตอนนี้ยังไม่เที่ยงนะฮะประมาณ 11 นาฬิกา แต่ดูแดดครับ แดดจ้า ร้อนมากครับ ดูครับผม ญาติโยมสาธุชนก็ เยอะพอสมควรอยู่นะทยอยมาเรื่อยๆนะ นี่ครับผม ดูทางประตู ทางซุ้มประตูทางเข้ามาฮะ ดูครับ ญาติโยมสาธุชนก็ มาเรื่อยๆนะเป็นวันหยุดด้วยครับวันนี้ ก็ญาติโยมสาธุชนก็ทยอยมากันเยอะพอสมควรนะ นี่คือบรรยากาศ รอบๆหน้าองค์พระธาตุนะ นี่ครับ วันนี้ แดดค่อนข้างร้อนนะ เดี๋ยวเราเข้าไปเดินเข้าไปดูทางด้านในกันครับผม นี่คือ บริเวณ โดมหน้า กุฏิหลวงปู่นะครับ ดูฮะ เยอะอยู่นะครับ เยอะมากนะ เห็นไหมครับ ญาติโยมสาธุชนมากราบไหว้ขอพร เยอะพอสมควร ตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่ บูชาธูปเทียนดอกไม้นะครับ เพื่อที่จะ มากราบไหว้นี่ องค์ปู่เพชรดำนาคราชทางนี้นะ องค์ปู่เพชรดำนาคราชนี่คือ พญานาคนะพญานาคองค์สีดำนะ เห็นไหมครับเยอะมากวันนี้ ค่อนข้างเยอะอยู่ ครับทางนี้คือทางที่ จะ มากราบไหว้ขอพร องค์ท้าวเวสสุวรรณนะที่อยู่ ทาง ด้านหน้าหรือเปล่าด้านหน้าขององค์พระธาตุ หมื่นหิน นะ นี่ องค์พระธาตุวันนี้แดดร้อนมากครับ องค์พระธาตุหมื่นหินนี่แดดส่องนี้เป็นประกายสวยงามเลย แดดร้อนจริงอะ ญาติโยมสาธุชนก็ไม่หวั่นนะ ตรงนี้ก็จะเป็นเต็นท์ นั่งรับประทานอาหารนะ ซึ่งจะมีโรงทานอยู่ตรงนี้นะ นี่ครับโรงทาน ใครหิวก็ มารับได้นะที่โรงทานเป็นก๋วยเตี๋ยวนะ นี่ครับ เป็นโรงทานของหลวงปู่เองนะครับ มีทุกวันนะมีทุกวันครับผม มีทุกวันนะ เดี๋ยวเราเดินขึ้นไปดูทาง ด้านหน้าขององค์ท้าวเวสสุวรรณนะครับว่าเป็นอย่างไรบ้างวันนี้ แต่ว่าแดดนี้ค่อนข้างร้อนร้อนมากครับผมแดด ที่เห็นทางโน้นก็เป็นวิหารวัชรธรรมโสพลที่กำลังก่อสร้างอยู่ นะครับผม
ทุกท่านนะครับด้วยความเคารพ ไม่ว่าจะเป็นทั้ง
นี่เป็นองค์ท้าวเวสสุวรรณ
ทุกท่าน แต่ว่าพระธาตุ
ยังอยู่
ต้อนรับจากสายบุญที่เดินทางใกล้ไกลนะครับ
ประจำวัดพระธาตุหมื่นหินนะ มีความศักดิ์สิทธิ์นะครับ องค์ท้าวเวสสุวรรณองค์นี้นะ
ฉะนั้นเข้ามาแล้วทำบุญตามอัธยาศัยนะครับ จะน้อยหรือว่าเยอะ แล้วแต่จิตศรัทธาในแต่ละพื้นที่ในแต่ละจุดนะครับ บูชาดอกไม้ธูปเทียนในจุดแรกนะครับ บูชาดอกไม้ธูปเทียน ปิดทองลูกนิมิตนะครับ ตามกำลังศรัทธานะครับ ปัจจัยของท่านนั้นเอาหย่อนลงวางไปด้านหน้านะครับ ไม่ว่าจะเป็นดอกไม้สดนะครับ หรือเป็นธูปเทียน หรือท่านที่ต้อง
ครับ นี่คือวิหารพระราชวัชรธรรมโสภณนะ วิหารไม้ที่ใหญ่ที่สุดนะ ณ ตอนนี้ ในจังหวัดกาฬสินธุ์นี้นะ กำลังทำการก่อสร้างอยู่ ก็มีความคืบหน้าไปค่อนข้างเยอะอยู่นะฮะ เหลือแต่ตอนนี้ก็คือเตรียมขึ้นตัวหลังคา แล้วก็จะทำการมุงหลังคาต่อไปนะ ก็อย่างที่เห็นนี่แหละครับ ก็มีความคืบหน้าค่อนข้างเยอะอยู่ นี่คือวิหารพระราชวัชรธรรมโสภณนะครับผม เป็นวิหารไม้ขนาดใหญ่นะ ดูครับ แต่ทางด้านนี้นะฮะ ทางด้านทิศตะวันออกขององค์พระธาตุนี่ครับ นี่คือพระอุโบสถนะ พระอุโบสถประจำวัดพระธาตุหมื่นหิน ก็เริ่มก่อกำแพงแล้วนะครับ มีความคืบหน้าไปค่อนข้างเยอะนะ นี่เป็นโบสถ์มหาอุดนะครับ นี่ครับ มีการก่อกำแพงแล้วด้านหนึ่ง ก่อผนัง นี่ครับผม นี่คือองค์พระธาตุหมื่นหินครับ ในวันที่แดดจ้า แดดส่อง ก็จะสวยงามเป็นอย่างยิ่งเลยนะ แดดส่องสะท้อนลงมาที่องค์พระธาตุองค์สีขาวนี่คือ สวยงามจริงๆ ครับ ทางด้านนี้คือทางด้านทิศตะวันออกนะครับ
จำนวนจำกัดนะครับ เป็นข้าวก้นบาตรตากแห้งอย่างดีนะครับ อย่างดี
ครับผม
หลวงปู่ปลุกเสกเรียบร้อยนะครับ ฉะนั้นแล้ว
ผมก็
นะครับ ลูกศิษย์ลูกหายังไม่ได้เลยนะครับ
จะขอ แจ้งข่าว
ยังไม่ได้เลย
บอกบุญนะถือว่าเป็นการแจ้งข่าวบอกบุญนะครับ
ฉะนั้นแล้วนะครับ ญาติธรรมที่มานะครับก็จะได้คนละลูกละลูกนะครับ
ในวันที่ 1 2 3 พฤศจิกายนนี้นะฮะ จะมีงานมหากฐินที่ วัดพระธาตุหมื่นหินนะครับผม ก็วันที่ 1 นี้ก็จะมีมหรสพสมโภชคือ
เอาค่อยๆมานะครับค่อยๆมาเป็นข้าวก้นบาตรนะครับเป็นข้าวก้นบาตรของหลวงปู่นะครับ
ศิลปินภูไทยนะครับ วันที่ 2 ก็จะเป็น
ฉะนั้นแล้วขนาดศิษย์วัดก็ยังไม่ได้เลยนะครับศิษย์วัดยังไม่ได้
เสียงอีสานนกน้อยอุไรพรนะฮะ สำหรับวันที่ 3 ก็จะเป็นรุ่งทิวาอำนวยศิลป์นะครับผม
เอาคนละเม็ดนะฮะอย่าเผื่อนะครับอย่าเผื่อสำหรับคนที่มาเท่านั้นค่อยได้นะครับ
นะฮะตรงจุดนั้นนะครับตอนนี้ก็มีการเข้าคิว
เอาใส่กระเป๋าไว้ครับเก็บไว้ใส่กระเป๋าอย่าเอาไปอมเคี้ยวนะครับ
รับ ข้าวก้นบาตรของหลวงปู่ นะครับผมเพื่อเป็นสิริมงคล นำกลับไปเพื่อเป็นสิริมงคลกับตนเองนะครับ
คนละเม็ดละเม็ดนะถ้ามีถุงเอาถุงรูดซิปนะฮะที่มีซิปนะครับ
เป็นข้าวก้นบาตร เป็นข้าวก้นบาตรของหลวงปู่นะครับ
แล้วก็เอาไว้ติดกระเป๋าไว้หรือว่า
เก็บไว้เป็นเพื่อเป็นสิริมงคล
ขึ้นหิ้งนะเพื่อเป็นสักการบูชา
นะครับผม
ให้กับตัวเองนะครับส่วนมากคนที่
ดูครับญาติโยม ก็เข้าแถวต่อ
นำ พาสิ่งศักดิ์สิทธิ์นี้ไปจะทำมาค้าขายจับต้องสิ่งใดนี่เป็นเงินเป็นทองนะครับสาธุสาธุสาธ
คิวกัน เพื่อรับ ข้าวก้นบาตร ของหลวงปู่นะฮะดูครับผม
ุ แสดงว่าคนที่มาวันนี้นี่โชคดีอย่างมากเลยนะครับ ขนาดข้าวยังไม่แห้งลูกศิษย์ยังมาแย่งกันแต่ละวัน กับตัวเอง นะครับ อนุโมทนาบุญกับทุกท่านนะครับสิ่งที่ได้สิ่งที่ดีนะครับสิ่งที่มีบารมีของหลวงปู่ศิลาสิริจันโทนะครับสาธุบุญสาธุสาธุสาธุ
เข้าแถวรับข้าวก้นบาตร
นะครับจับต้องสิ่งใดก็ขอให้ร่ำรวยนะครับใช้รถใช้ถนนก็ปลอดภัยทุกเส้นทางนะครับด้วยบุญบารมีของหลวงปู่นะครับ
หลวงปู่นะฮะ ตอนนี้ ก็ เยอะมากนะครับผม
ปกป้องลูกหลานนะฮะที่มาจากใกล้ไกลก็ตามทีก็ถือว่าเป็นศิษยานุศิษย์กันทั้งนั้นนะครับสาธุบุญนะครับสาธุสาธุ
ดูฮะ วันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่ 29 กันยายน 2567นะครับผม
นะครับใครไม่ได้ก็มานะครับ ค่อยๆมานะครับค่อยๆมา
มีการแจกข้าวก้นบาทหลวงปู่นะครับ
อย่าลืมมาใส่ถุงไว้นะครับใส่ถุงไว้นะครับอย่าให้มันโดน
นำไปเป็นสิริมงคล แก่ตนเองนะครับผม
อย่าให้มันโดน ฝนนะครับ เอาใส่ถุงซิปติดกระเป๋าไว้ก็ได้ขึ้นหิ้งก็ได้นะครับและที่สำคัญนะครับมันอยู่ที่ใจสิ่งของนะครับที่ได้จากวัดพระธาตุหมื่นหินนั้นเป็นสิ่งที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับ ฉะนั้นแล้วทุกท่านนะครับอะไรก็ตามทีขอให้ทุกท่านนั้นนะครับเป็นสิริมงคลนะครับกับตัวเองพร้อมครอบครัวภาระหน้าที่การงานก็ขอให้เจริญรุ่งเรือง จับต้องสิ่งใดก็ขอให้ค้าขายนี่ขอได้เป็นหมื่นหมื่นล้านขอให้ทุกๆท่านนั้นเป็นเศรษฐีคนใหม่ในเร็วพลันนะครับอย่าให้ถึงปีหน้าเอาก่อนสิ้นปีนี้เลยนะครับสาธุบุญสาธุบุญกับทุกท่านนะครับสาธุสาธุสาธุ เอามานะครับมานะครับกับท่านใดที่ข้าวก้นบาตรของหลวงปู่ศิลาสิริจันโทนะครับอนุโมทนาบุญกับทุกท่าน
ข้าวก้นบาทนะครับ
เป็นสิริมงคลอย่างแท้จริงนะครับสำหรับท่านที่มาทำบุญที่วัดพระธาตุหมื่นหินในวันนี้หลายเดือนเลยนะ
ตอนนี้มีการแจกนะฮะแจกข้าวก้นบาทของหลวงปู่นะครับผม
ฮะหลายเดือนมากกว่าที่จะได้นะครับข้าวก้นบาตรของหลวงปู่นะครับส่วนมากนั้นจะหมดก่อนนะครับส่วนมากจะหมดก่อน
ก็ เข้าคิวกัน รับกันได้นะครับ
มีคนที่ดูแลใกล้ชิดของหลวงปู่นี้นะครับเอาไว้ทีละปั้นละปั้นละปั้นนะครับหลายวันหลายปั้นก็มาตากทำเป็นเม็ดเป็นเม็ดให้กับศิษยานุศิษย์นะครับที่มาทำบุญที่วัดพระธาตุหมื่นหินนะครับ นะครับอยากรู้เรื่องอนาคตอยากถามอะไรขอปู่นะครับ
ครับ หลังจากที่รับข้าวก้นบาท
ยกเว้นขอหวยนะครับไม่มีให้นะหวยนะ
หลวงปู่เพื่อเป็นสิริมงคลกับตัวเองแล้วนะฮะก็จะพาเดิน
ปู่บอกไปแล้วว่าอะไร 0 ถึง 9 นะครับตัวใครตัวมันปู่บอกแล้วนะครับ
ขึ้นมาทางด้าน โดม ขายวัตถุมงคลนะ ขายเช่าวัตถุมงคลทางนี้ก็จะมี
ถ้าแดดร้อนก็นั่ง พักผ่อนก่อนก็ได้นะคุณพ่อคุณแม่นะครับนั่งพักผ่อนด้วยอากาศเย็นๆนั่งตากพัดลมก่อนนะครับให้คลายร้อนแล้วค่อยเดินทางต่อนะครับ
นี่ครับ ใครที่ชอบ เสี่ยงดวงนะฮะ ลอตเตอรี่ มีขายนะฮะ แล้วก็
สำหรับพ่อแม่พี่น้องครูบาอาจารย์นะครับมาทำบุญที่วัดพระธาตุหมื่นหินแล้วไม่ต้องรีบนะครับค่อยๆไปค่อยๆไป
ทางนี้นะ คือ แดด ร้อนมากครับผม
นะหิวก็ทานข้าวก่อนนะครับปวดหนักปวดเบาก็เข้าห้องน้ำห้องท่าแล้วก็มานั่งพักก่อน
ดูครับ
นะครับเราก็ทำบุญกันไปเรื่อยๆนะครับฉะนั้นก็สาธุบุญกับทุกท่านนะครับทำบุญที่วัดพระธาตุหมื่นหินแล้วนะครับไม่ต้องรีบร้อนทำน้อยก็ได้บุญเหมือนกันทำเยอะก็ได้กุศลแรงเหมือนกันฉะนั้นอนุโมทนาบุญกับทุกท่าน
คือ แดดร้อนมากนะ ดูครับ
นะครับเอามานะครับท่านใดที่ยังไม่ได้ข้าวก้นบาตรของหลวงปู่นะครับเรียนเชิญเลยนะครับเรียนเชิญเลยนะครับทยอยกันมานะครับไม่ต้องรีบ
ญาติโยมสาธุชนก็ เยอะอยู่นะฮะ ด้านในครับ
ได้ทุกท่านนะครับ
ตรงที่เช่าบูชาวัตถุมงคล ตรงจุดนี้ก็คือจุดที่ บูชาธูปเทียนดอกไม้
มารับข้าวก้นบาตรเลยท่านใดยังไม่ได้ข้าวก้นบาตรนะครับเรียนเชิญเลยนะครับหมดแล้วหมดเลยไม่มีอีกนะครับอยู่นะครับลองถามดู
นะครับผม บูชา องค์พระธาตุหมื่นหินนะ ครับก็
ว่าจะเป็นดังที่อยากคิดไหม
อย่าลืมนะครับ ในวันที่1 ถึง 3 พฤศจิกายน
ฉะนั้นเรียนเชิญได้เลยนะครับก็เฉพาะเป็นพ่อคุณแม่ครูบาอาจารย์เนาะ
2567 นี้นะฮะ
เอามีไหมครับหมดแล้วหรือยังนะถ้าหมดแล้วเนี่ยจะหยุดนะฮะจะหยุดมาเรื่อยๆเนาะมาเรื่อยๆเรียนเชิญเลยครับเรียนเชิญเลยนะท่านใดที่อยากได้ข้าวก้นบาตรเนาะ
ก็จะมี บุญใหญ่นะครับ บุญมหากฐิน ณวัดพระธาตุหมื่นหินนะครับ ตำบลกุดปลาขาวอำเภอเขาวงจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับผม
มาแล้วก็ มารับข้าวก้นบาตรก่อนนะครับใส่กระเป๋าไว้นะทำมาค้าขาย
ในวันดังกล่าวนี้ก็จะมีมหรสพ มาสมโภชทั้ง3 วันนะครับคือวันที่ 1 นี้ก็พบกับ
นะครับหิ้งบูชาไว้เพื่อที่จะได้เป็นสิริมงคลกับครอบครัวนะครับ
ศิลปินภูไท
เรียนเชิญนะครับเรียนเชิญเลยนะครับวันนี้เป็นวันดีด้วยนะฮะวันดีด้วยวันนี้
ครับผม และวันที่ 2 พฤศจิกายนก็พบกับ เสียงอีสานนกน้อยอุไรพรนะครับผม
6 เดือนก็ได้แจกทีนะครับครึ่งปีก็ได้แจกทีนึงนะครับปีนึงแจก 3 ครั้ง
และ วันที่ 3นะฮะ 3 พฤศจิกายน
ข้าวก้นบาตรนี่ไม่ง่ายนะครับเราต้องสะสมไว้
ก็ พบกับรุ่งทิวาอำนวยศิลป์นะครับ
นะครับได้ศิษยานุศิษย์สะสมไว้
ซึ่งวันที่3 นี้ก็เป็นวันรวมนะวันรวมทอดถวายให้กับ
นะครับพระอาจารย์ก็นะครับมีการปลุกเสกเรียบร้อยให้กับศิษยานุศิษย์ลูกศิษย์ลูกหา
หลวงปู่นะครับผม ในวันที่ 3 อย่าลืมนะครับวันที่ 1ถึง 3 พฤศจิกายนนี้จะมี
ญาติธรรมทั้งหลายที่มาทำบุญที่นี่นะครับแจกให้ทุกท่านนะครับเพื่อจะได้ปกปักรักษาคุ้มคร
กฐินนะ มีบุญใหญ่ ณ วัดพระธาตุหมื่นหินนะครับผม และหลังจากนั้นวันที่ 6 นะฮะ วันที่ 6 พฤศจิกายนนะฮะ ก็จะมีงานกฐินที่ธรรมอุทยานหลวงปู่ศิลา สิริจันโทนะครับผม บ้านแกเปะ อำเภอเมือง จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับผม ในวันที่ 6 พฤศจิกายนนะครับ ในวันนั้นจะมีศิลปินดารามากมายนะครับ มาร่วมงานพิธีนะครับผม อย่าลืมนะครับ ท่านใดที่ต้องการที่จะร่วมบุญก็เรียนเชิญได้ตามวันเวลาดังกล่าวนะฮะ และที่ใกล้ๆ ที่จะถึงนี้นะครับ วันที่ 14 ตุลาคม 2567 นี้นะครับ เป็นงานอายุวัฒนมงคลของหลวงปู่ครบ 80 ปีนะครับ จัดที่ธรรมอุทยานหลวงปู่ศิลานะครับ ก็ขอเรียนเชิญทุกท่านร่วมงานกันได้นะครับ วันที่ 14 ตุลาคม 2567 ที่จะถึงนี้นะครับ ก็เรียนเชิญทุกท่านนะครับผม ครับผม สำหรับวันนี้ผมบ่าวภูไทพาเลาะก็ได้พามาชมบรรยากาศ ณ วัดพระธาตุหมื่นหินนะครับ เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาเที่ยงๆ นะฮะ ซึ่งอากาศร้อนมากนะครับ วันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่ 27 กันยายน 2567 นะครับ บรรยากาศ ณ วัดพระธาตุหมื่นหินก็เป็นอย่างที่ผมได้พาชมไปแล้วนะฮะ สำหรับวันนี้ก็ขอให้ทุกท่านประสบแต่ความสุขความเจริญ คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนานะครับ หมั่นหา หมั่นทำ หมั่นทาน สำหรับวันนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม